ในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 นี่เราได้ สวดมนต์ในการพิจารณาสังขาร อาการ 32 คือร่างกายของคนเรานี่ ประกอบไปด้วย อาการ 32 อย่าง ภายนอกก็มีผมขนเล็บฟันหนัง 5 อย่าง ยังมีอวัยวะภายในเช่นตับไตไส้ปอด กระเพาะ หัวใจ มันสมองกระดูก แล้วก็ธาตุน้ำ น้ำย่อยน้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำเลือด อย่างนี้เป็นต้น อาการ 32 อาการ 32 นี่มันก็มาในธรรมะในเรื่อง สติปัฏฐานสูตร มาในเรื่องของกาย กายคตาสติ ซึ่งในกายคตาสติและในบทว่าในเรื่องของกายก็จะมีเรื่อง การรู้ลมหายใจเข้าออกนี่คือเรื่องของกาย การเคลื่อนไหว ในอิริยาบถต่างๆด้วยความมีสติ การพิจารณากายนี่เป็นก้อนธาตุสี่ ของดินน้ำไฟลม นั่นจะเป็นอสุภกรรมฐาน10ก็อยู่ในหมวดหมู่ของเรื่องของกาย กายคตา 32ให้พิจารณาใน กายคตานี่แหละให้เห็นเป็นความไม่สวยและไม่งาม เป็นอุบายวิธีให้เกิด สมาธิ นักปฏิบัติที่เรามีความยินดี พอใจ ในรูปร่างกายของเรา และของบุคคลอื่น รู้สึกว่าชอบเห็นว่าสวยหรือว่างาม ถ้าความรู้สึกชอบและเห็นสวยว่างามนี่เกิดขึ้นบ่อย เราก็มาพิจารณาในก้อนกายเรียกว่า ผมขนเล็บฟันหนัง ไม่เป็นกระดูกเป็นน้ำเลือดก็ได้ พิจารณากลับไปกลับมาให้ชำนาญ จนจิตเราสงบ เป็นขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิ ยิ่งเห็นชัด ในการพิจารณานี่ ก็ เกิดความ เข้าใจ ว่ากายนี้มันไม่งามแล้ว จิตใจมันผ่องใส ในเบื้องต้นก็อาจจะเป็นเรื่องของสัญญา จำได้หมายรู้ไว้ก่อนว่ามันไม่งาม ก็ใช้สัญญานี้เป็นอารมณ์ ของกายคตา ต่อมาแล้วก็อาจจะเห็นมีความรู้สึก จิตของเราสร้างนิมิตขึ้นมาได้ นั้นเราเห็นโครงกระดูกแล้วก็นึกมาพิจารณาให้ติดตา นี่จะเป็นน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองหรือผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยอย่างผมเนี่ย ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆโตขึ้นมาผมยาวขึ้นมามันก็เปลี่ยนสีไปตามอายุ ค่อยๆสีขาวไปเรื่อยๆจน ศีรษะก็ขาวไปหมด ร่วงหล่นลงมา ก็พิจารณาเห็นความเปลี่ยนแปลง ของผมขนเล็บฟันหนัง มันไม่งามด้วยมันไม่เที่ยงด้วย ในเบื้องต้นก็เอาแค่ความไม่งามก่อน จนจิตก็สงบ กายเบาจิตเบา ยิ่งเห็นความไม่งาม ใจมันงามมันผ่องใส คลายจากความหลงความมืด ถ้าเห็นว่างามเนี่ยใจมันมืด ใจมันมืด ยินดีพอใจ มันจะเป็นเหตุให้เกิดภพเกิดชาติ เวียนว่ายตายเกิด เพราะเราติดอยู่ใน สิ่งที่ร่างกายว่าสวยงามเนี่ย เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้จนชำนาญนะ จนชำนาญดี จะเกิดสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไปเห็นกายนี่มันแตกสลายไป ก็ได้ เห็นกายนี่เป็นธาตุสี่ นั้นมันก็สลายลงไปเป็นความว่าง เราก็เห็นความว่างแล้ว ก็จะเข้าใจลึกซึ้งขึ้นว่ามันไม่มีตัวเรา เป็นของไม่งามและเป็นธาตุแตกสลายไปไม่มีเรา ก็จะทำลาย ความเห็นผิด ใจก็ว่าง เนี่ยเราจะมีสติมาดูที่จิตใจความคิด ความคิดนี่จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง ความคิดที่มันไม่ดี มันปรุงแต่งใจ อวิชชาปรุงแต่งใจให้คิดไม่ดีมากัน คิดที่เป็นบาป เบียดเบียนคนอื่นมุ่งในความพอใจยินดี เพ่งโทษติเตียน พยายามคิดพยาบาทคิดปองร้าย นี่ความคิดของตัวอวิชชา ความหลงที่มัน สร้างความเดือดร้อนให้กับใจ ส่วนความคิดที่ดีคิดไปในทาง ทำบุญทำทานความเสียสละช่วยเหลือสังคม คิดในการปฏิบัติภาวนา รักษาศีล นี่คิดเป็นเรื่องของบุญ กุศล เราก็พยายามปฏิบัติไป คิดไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นตัวตนก็พยายามละ อย่างการเพ่งโทษการโทษแต่คนอื่น ตัวเราถูกเสมอ อย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อนักปฏิบัติ มีจิตที่สงบแล้ว ก็มาดูกายดูใจนี่แหละ รักษาใจ ของเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายเนี่ย จะสงบได้ดีก็มาสิ่งที่ยัง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ตัวตนเนี่ย ก็คือร่างกายนี่แหละ เจ็บปวดมันก็เกิดขึ้นจากร่างกายนี้ เวทนาทางกาย เราก็ต้องฝึกที่นั่งนานๆเนี่ยอดทน ต่อสู้ กับทุกขเวทนา เตรียมตัวไว้ก่อน เมื่อเรามันมีโรคภัยไข้เจ็บแล้วมันจะตายมันจะมีทุกข์มาก ฝึกเอาไว้ ที่จะสู้กับเวทนาต้องอดทน งั้นการทำสมาธิเนี่ยจึงสำคัญนะ เรามีศีลเป็นพื้นฐานนะ ถ้าไม่มีศีลน่ะ ภาวนาได้ยาก ศีลธรรมนี่สำคัญมาก มีศีลก่อน สำรวมกายวาจา มีรักษาศีลนี่เพื่อที่จะให้เกิดสมาธิ สมาธิที่ฝึกเพื่อต้องการให้เกิดปัญญา ไม่ได้ไปทำทางอื่นนะ เราไปฝึกทางปัญญา ฝึกทางด้านสติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราได้รูปกายมาแล้ว มีขันธ์ห้า แต่จิตไม่ฉลาดก็มาหลงขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรานะ เมื่อคนหลงแล้วก็ยิ่งเบียดเบียนพยายามจะยึดครอง ขันธ์ห้าของคนอื่นเขา เมื่อมีกิเลสมากๆก็ยึดครอง ทั้งประเทศทั้งคนอื่นก็ได้ ที่ผ่านมาแล้วก็ในสมัยพุทธกาลก็ยึดครองกันอย่างนี้ จนถึงปัจจุบันเนี่ย100 ปีที่แล้วก็มีการยึดครองกันมี พยายามแสวงหาบริวารประเทศเป็น ประเทศบริวาร คนมีกำลังมากกว่าก็เบียดเบียนคนมีกำลังน้อยกว่า กระทั่งที่ว่าทุกคนทุกดวงจิตกิเลสมันก็ ยึดครองใจของคนอยู่แล้ว และมันก็ยิ่งจะอาละวาดขยายไปอีก ทุกคนจึงไม่มีอิสรภาพ เห็นไหมว่าถ้าเรามีอิสรภาพทางกายเราก็สุขสบายขึ้น เป็นเด็กนอนแบบบอกก็ลำบาก เราการต่อแตะเห็นคนก็เดินเห็นคนเขา วิ่งก็อยากจะทำได้ อยากเป็นอิสระ ไม่ต้องมีใครมาจูงเราไม่ต้องมีใครมา คอยประคบเราดูแลเรา แต่ความอิสระนี่มันก็คงได้ชั่วคราวแล้ว พอแก่ขึ้นมาความอิสระมันก็หายไปอีกแหละ เมื่อพวกเราเป็นอิสระ จากการปฏิบัติ เช่นทำความสงบได้ ก็เป็นอิสระจากความวุ่นวายจากความฟุ้งซ่าน จิตสงบนิ่งอิ่มใจสุขใจ แม้ความอิสระจาก อารมณ์ความคิดหรือนิวรณ์ได้เราก็มีความสุขนะ เห็นประโยชน์ ของการทำจิตให้สงบเห็นโทษของจิตที่วุ่นวาย เราก็รู้จักที่ที่จะมีความร่มเย็นนะเป็นบ้านของเราอีกหลังหนึ่งนะ ฝึกสมาธิละตั้งมั่น พัฒนาสู่ปัญญา ในการที่มีจิตสงบแล้วจะด้วยการพิจารณาการ32สงบก็ได้ จะบริกรรมเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเนี่ย ท่องให้ขึ้นใจ พิจารณากายกลับไปกลับมา เห็นไม่งามใจมันสบายปลอดโปร่ง ถ้าเรามีความยินดีมันเหมือนกับมีอะไรมาบีบหัวใจเรานะ ใจรู้สึกอึดอัด อึดอัดมากไม่เป็นอิสระ มันมีอะไรมาร้อยลัดเราแหละ ความยินดีมันร้อยลัดใจเรา ถ้ายินร้ายมันก็ร้อยลัดอีกเหมือนกันนะด้วยความร้อนด้วยไฟ แห่งโทสะ ยินดีมันก็ไฟแห่งความยินดีพอใจก็ราคะ และความหลงมันก็เป็นไฟอีก มันก็ลัดจิตใจของเราอีก ใจไม่เป็นอิสระ นั้นเมื่อเราทำสมาธิได้ใจมันก็เป็นอิสระนะ ในชั่วคราวก็ตาม แล้วยิ่งเรา เห็นกายนี่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธาตุตามธรรมชาติแตกสลาย ใจเป็นอิสระ เสรี ที่ท่านเรียกว่านิพพานนะ เห็นความเป็นอิสระก็คือเห็นนิพพานนั่นแหละ เห็นนิพพาน เราจะเป็นอิสระเสรีที่แท้จริงนะ นี่ก็โอกาสดีว่าพวกเราเนี่ยมีกำลัง พยายามฝึก อบรมจิต เพียรพยายาม เพราะไม่แน่นะอายุ50อายุ60เป็นโรคนั้นโรคนี้โรคอันตรายร้ายแรง เคยพูดได้มีเสียงดังฟังชัดเสียงไม่มีก็ได้ เราก็ไม่รู้นะ ถ้าเราย้อนกลับไปเรารู้ว่าเอาอีก10 ปีเสียงเราจะไม่มีเราจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้น เราก็จะน่าทำเพียรและปฏิบัติ ไม่ประมาท นั่นเอง ให้มันฝึก รักษาศีลให้ทานธรรมทานศีลฝึกสติสมาธิให้ดี ให้มีพลัง ใจจะได้เป็นอิสระจาก ความยึดถือจะปลอดโปร่งโล่งใจเข้าสู่โลกุตตรธรรม ให้ตั้งใจทุกท่าน